นะเห็นอ่าขึ้นรถมาก,กี่นี่พี่น้องคือว่าทั้งวสัสดุโต๊ข้าวบหรือว่าจังใดพี่น้องเหนะ็นเนาะเห็นทั้งทีมงานนอนลงนอะนพี่น้องเลยว่าอ่าเฮือนเอ้ยเตียววัวสดุพี่น้องเนาะอ่าบ่าวพรนีวัสดุอ่าเป็นตัวตกใจใจพี่น้องเลยเนะาะคือว่านี้วัสดุพี่น้องเอลยอคือว่าหักเพลงกันดีอยู่เนะนาะอันนี้เขากะ คอยไม่กวนแบบน,นี้คอยอมันคอยจะคืนนึงเนี่ยาไปใช้ล็อกบอมันจะช,นออชื่นเลยเออชื่นหนเนาะมาที่เพื่อน,นี่ไก่ขนนันเนาะนอ้สมอามากี่ไก่ขันออกออกวะไก่ขันออก,อ,อ,กออกแต่ดมือเ <c oughs> <c oughs> นีโดนออยู่เนาะ <c oughs> กลัลมปัดช่วยช่วยพี่น้องเลยเนาะกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวสุขสนะุขชนเนาะหรือว่าสเป็นพี่น้องต่อฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทานกระซูซงเบาซาดีซาเนลอีกแล้วพี่น้อเยเนาะพบพอกันคือเก่าเนาะ่าตพี่นอ้อยปรีว่าเมื่อวานนี้กะพอได้ไปใส่พี่น้องเนาะปรีว่าพา ทางภรรยานเนาะหรือว่าทางว่าเมียเพา่ือทางบัตรดีพี่น้องเนาะมาหาหมอพี่น้องเลยเนาะกี่น้องเลยถือว่าเป็นหลายโรคเติอบอยู่ประชันเนาะพี่น้องเลยเราตอนนี้ก็กินยากินยาลองเบิ่งก่อนเมาพี่น้องเนาะว่าอ่าสิไข้แน่หรือว่าว่าอยงใดพี่น้องเลยเนาะมีอ่าหมดลูกแม่พี่น้องเนาะหมดลูกอ่าบอดีเนาะแล้วก็ ไข่มันพี่น้องเลยเนาะไข่มันแล้วกะสินทั้งลังพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ยกะบลายย่างติบยู่พี่น้องเนาะแล้วก็บอโอ้หลายอย่างในเนี้ยอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าเป็นโบนักปนใดกับแค่เน่พี่น้องเนาะพ่นพูดว่าโบนักปนใดเพราะฉันพี่น้องเออกับแค่เน่เนาะหลายอย่างในเนี้ยเป็นนักและผู้แห้งพี่น้องเลยเนาะเมื่อวานกั มีเวลาก็ได้เข้ามาได้ไปเวียไปงานน้ำกันคือเก่านอนพี่น้องน้องมากับบ่อเซียนสองคนคือเก่าเมื่อนี้ก็ได้เนาะมาอยู่ที่อ่าน้าบ้านเชนซานของเบอร์ซิงพี่น้องเลยเนาะอ่าโตพี่น้องเลยตอนนี้ก็มาอ่าห้องนอนห้องในเนาะทบออสิงกันแล้วแล้วพี่น้องเลยเนาะแต่แต่อ่าขึ้นครั่วนอนพี่น้องเลยเนาะเดือดขึ้นครัวอ่าขึ้นครัวอะไรก็มีแต่เข่าอ่า วันนี้บอลเซนกับซื้อพี่น้องเนาะซื้ออ่าสังกะดซีเจ็ดเพนพี่น้องเนาะเจ็ดเพนแล้วก็ไม้อ่าเสร็จพี่น้องเนาะอ่ามาเห็ดอ่าประตงประตูเนาะพี่น้องเนาะมาเห็ดประตูอ่าของเปิดเข่าเพือนครั่วอะไรพี่น้องเลยเนาะเปิดเข่าเพือนครัวให้บอลซิงคนนี้พี่น้องเลยเนาะและและก็มาไม่นี้ก็มีทาง อ่าพี่น้องเอฟซีเนาะพี่น้องเลยเนาะเป็นการคอมเมนต์กับมาหลายหลายพอสมควรพ่อเรื่องไก่เนาะเรื่องไก่ของบอสิงพี่น้องเยเนาะอ่าตอนนี้อ่าดีว่าทั้งประเทศมือกับเขาไปแนะน้ำได้แหละกันพี่น้องเนาะกับบอลซีดีเนาะก็ได้ว่าให้เราปล่อยไก่ไปสั่นพี่นาะอ่าเจอพี่น้องเลยตอนนี้เรากระปล่อยไก่แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิจังไนเดี๋ยวสิพาลาวฮิตมองกั้นประตูไว้พี่น้องเนาะบ่ให้อัน ไก่นอช่วงนี้ก็ใหญ่ก็บ่ได้ค่อยได้เข่าไปทางง่ายเลยเป็นรองนอวัตซีคุณลักเลยก็ซีแอมเอาตะไคร่แอมเลยก็กึ่งละกลางไว้เป็นรองนอบ่อยมันล้มมันเอ็นเนาะแต่ตอนแรกแลตะไคร่แล้เกาะใช่ไหมพี่รองก็ได้คือกันพี่รองเลยเนาะจากนั้นก็กลมกล่อมคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทางพรมพี่รองอิบซีปึ๊บทุกๆ่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิบใช่องทางบอสตันในมื่อนี้เนาะก่อนอยู่ดีมีแห้ง ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะลำรวยลำรวยบรสกูสุขคนเนาะแต่สิ่งสําคัญกับอายุมันคอนยืนนี่แหละพี่น้องเนาะสุขภาพร่างกายเนาะสำคัญที่สุดพี่น้องเนาะคือสิแหละพี่น้องเนาะร่างกายคนเฮาเนาะถ้าว่ามีเงินมีคำเนี่ยก็แค่เนาะเป็นหันเป็นหนี่มาเทากันได้เป็นบรทันพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นเงินเป็นเป็นหันเป็นหนี่มาเนี่เงินคำกับแก้วมาเนี่ยบรทันนี่โอ้พี่น้องเนาะให้ให้สินักกู้เก่าพี่น้องเอยเนาะ แล้วก็มีเนาะพี่น้องเนาะเห็นอ่าขึ้นรถมากี่นี่พี่น้องคือว่าทั้งวาัิริโต้คาวบปหรือว่าจังใดพี่น้องเห็นเนาะเห็นทั้งทีมงานนอนลงนอนพี่น้องเลยว่าอ่าเฮือนเอ้ยเตียววัชร์พี่น้องเนาะอ่าบ่าวพรนีวัชรอ่าเกิดจากตัวใจใจพี่น้องเลยเนาะอาคือวันนี้วัชร์พี่น้องเลยอ่าคือว่าฮักเพลงกันดีอยู่เนาะ อันนี้เขากับโบโบฮุเนาะพี่น้องเน้องารเรื่องราวมันเป็นมาจังใดเนาะกัเห็นทางคลิปทางทีมงานลงเนาะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็เห็นเห็นทางเห็นของเอื้อยบุญเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยบุญเอื้อยบุญเข่ากับบาอ่ากับไอ้ทองมีเนาะพี่น้องเข่าไปถามไทยเนาะว่าอ่าบาบอพจน์ไหนว่าเห็นชาเตียวน้องเป็นน้องน้องเอาไว้หน่อยบาบ่พจน์เห็นชาเตีว บ่พอนี่เฮาหอยหอยท้าเนาะพี่น้องเนาะหอยท้าวอ่าหลังสวนเนาะหลังสวนม่องกองฟืนนะพี่น้องเอ้เนาะมองกองฟืนเนาะบ่มีหอยท้าผู้ชายอ่าโดดข้ามเขามาหายค่คืนว่าซั่นเนาะอ่าระแวงว่ายนว่ายนระแวงยนว่าอ่าเมียมีสู้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยยงคิดเป็นนนี้เนาะอ่าระชาเตวแล้วไปหาแล้วว่าบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ยอ่านี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิ อาดาวให้เราเห็ดหาเหิธผลบ่เลยหาหิธพลว่าอยากเอ็นนี้อยากนี้นี้โบหรือว่าจังใดเฮากะอันนี้เฮากะยังบโบ้เราไปลองเนาะอาจังใดที่เฮาบโบ้เฮากะขอโทรกัาแฟลายได้พี่น้องดื้อเนาะบางคำบางควเราต้องเฮาทางบัตดีอาได้อากล่าววาจาทั้งในใดออกไปเนาะบางเท้อมันกะสีบางเท้าทั้งอาบัตดีนี่บางเทือาพนัาสีอาไปทุละหรือว่าจังใดบริการบ้านหรือว่าจังใดกันเนี่ยกะสี มีส like the ่วนเนาะพี yeah. the road, you know? mm ่น้องเนอฟตัวเฮากระเรื่องภายในครอบครัวเพิ่นในเฮากะบ่อยากคอยยุ่งเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะแต่กัว่าเฮากะเข้าไปเห็นทางทีมงานเข้าไปทำไทยก็คือว่ารุ่นเฮากาะดาราเติบยู่พี่น้องดาราช่องทางเพิ่นเข้าไปทำไทยเนาะเพื่อละวิ่งกะบทางทีมงานเฮากระสีเข้าไปทำอยู่พี่น้องเนาะทั้งบาวต้าเนาะบาวเบียพี่น้องบาวคำเนาะอ่ามุตเตอรกะ สมบัติเพิ่นอาจสิเข้าไปนําหรือว่าบ่เข้ากะเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะรอรับชมนํากันพี่น้องเนาะเฮาจังไกอ่าตามแต่เนาะพี่น้องเนาะกอ่าให้เพิ่นเคลียร์กันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิอ่าให้ไปตัดสินใจเอาเองเนาะพี่น้อยเพราะว่าเพิ่นเป็นอ่าอ่าครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิที่จสกอ่ากให้เพิ่นเลือกเอาเองพี่น้อเนาะเฮากบ่บ่เข้าไปตัดสินใจนําเพิ่นพี่น้องเนาะแต่มีแต่ อาท,ทีมย์ทงานเทาเข้าไปถามไทยเบื้องนาะเรื่องเล่าต้านปลายสหฮิตเปล่นมาจังใดในั่นแหละพี่น้องเนาะว่าอะไรเกิสิ่งยืดสี่งย่อเรา่น้งนงนนองลองก่อนเดีนกะขอโทษขอภัยเนาะนหลายเด้อเนาะทางพ่อพี่น้องเนาะหรือว,ว่าทางอิฟซีเนาะที่หักเพลงพื้นทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาเมื่อน,นี้พี่น้องเลางข่าวมาเป็นกำลังใ,ใจทั้งบอดีเนาะ าบางคำบงางควเนาะบางบางวาจาเนาะทางบัตรสดีว่าบุตรบควรจะไหนก็ขอโทษเด้พี่น้องดื้อนอนทางอินทูบเจอท่านเ,เนาะอ่าจะลั่งหายใจอ่คือกันเนาะพี่น้องเนะาะกลับไปถามไทยแต่ละทา,ทางก็โอ้ไปตาต,ตกตกใจใ้พี่น้องว่านี่ว่าจัดพี่น้องเลยเห็นนล้วคลิปกับป้าบัวมาเนาะ,ะพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเห็นมือเศร้านี่เห็นคลิปมือเศร้านี่บัดว่า ปามาแล้วพี่สัตว์พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังได๋ดิพี่สัตวแต่ว่ามาแล้วบ่ว่าปากนํากันัอ้าวพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋ดพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ว่าบ่ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเฮาก็เฮาบ่ได้อยู่ในอ่เปนาเป็นเรื่องของครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะเฮาก็บ่อยากเข้าไปจุ้งเกี่ยวหลายเนาะป่ะพี่น้องเนาะเยเฮาสิเข้าไปหาทงบ่สิเนาะบ่หลายแงยแฮงยพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็ตามแต่เนาะเข้าไป บาสิงว่าก่อนพี่น้องเนะาะบ่ได้มาหาเราเมื่อวานนี่พี่น้องเอลยเนาะเป็นจังไดดิพี่น้องเอลยเนาะะ,ะปัสสาวะพี่น้องเอลยตอนนี้ก็มาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นอนะ้องเลยเนาะอ่าเงินสงทราบของบางองานะอ่าสิงพนะี่น้องเอลยเนาะไปสับพี่น้องเอลยเนาะฮ่าจะบรรยากาศพี่นอนะ้องเลยเนาะอ๋อสีก็ขึ้นแน่ ฝ่ายยุเข่าพี่น้องเนาะช่วงนี้กับฝ่าฝนกำลังตกพี่น้องเนาะการระมัดระวังนะพี่น้องเด้อนะครับรถในถนนถนนทางเนาะการระมัดระวังกันแน่เนาะช่วงนี้กับฝนตกฝนลินเนาะทางพรมพี่น้องเอฟซีทางพังไทยเนาะทางต่างประเทศนพี่น้องเนาะขอให้ขับรถไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะขับขี่อย่างสมบัติภาคเนาะหรือว่าทางระมัดระวังพี่น้ององเนาะ Bin ơi. Let's come hà và sing nó con, Toi vòng đọc bin ơi. Lang nơi và sing nơi thì vòng chân ninh. Tông nhắn đi. Tông nam. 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 Tông เออเอาสบายดีเด้อสบายดีทั้งหมดสิไปไป่งไฟฟลอยดาบว่ไก่น,น่ะเออเป็นไงมันชดชื่นดีว่าเนื้อไก่เลยเนาะยันไก,ก่เ <c oughs> ฮียว่าอ๋ซ่าผ่านี่เขอรัามาบมาได้จังพับเขาบางเสี้นเล็ดอ่อาๆๆอ่าอ,อ่าฟอยงั้นเป็นอิสระแลยนะเนาะไก่กระไดเนาะ เพราะว่าคือคนเฮานี่แหละการจูงมือถือคังเนาะอ่าโบได้แผ่นแผ่นไ,ไ,ไ,ไปนี่เว้ยเนาะพี่น้นองเลยอ่าจูงมือถือคังนี่อ่ตาตะไรเรือน,นี่บบได้ออกเลยเฮากับเป็นเปีย้ยเป็นลอยที่กันใกล้ๆได้พีน่น้องเลยเนาะย่างกลางคืนกัดย่างมะคังไว้บอสิ่งเลยไก่ไก่เนี่ยมะคังไว้กลางคืนกลงเว้นกับป้อย่างกินนี่แหละตามเดินบ้านเดินเพื่อนเนาะี่แหละเนาะพอให้มัน ได้ออกกาลังกายอยู่ชินอยู่สายแน่เนาะมาแต่ก่อนนี่ไก่ขันกอกกอกอยู่เนาะหนาวอยู่นะนวะสิมันมดูไปเสียดอกไก่นะเี <c ười> ยนไกไ่แล้วหายอ่ากินอนะไรนาะไหนกินขนาน้าวกินน้ำหรือเป่ามันอีฮะข้ถอแรงพู กะเา่กินมอเอาไม่กินกะเาอีกเขาเที่ยงกับโกินอีกเรไอ้บบกินกระเพาะขึ้นไหนอ่ากอืมอืมขนจ่าแรงหอพี่น้องเรากินข่ากับยังก็แต่ละมือแต่ละเวนกมือมมือนี่กินข่ากับยังชิมือนี่ ปิงตกับปิงไตโอ้ไข่ยุสอะยังเสียบอยู่เนาะอย่าว่ากินต้มไข่นะไข่นะไข่แน่แเนะเออก็เอนี่แหเปบ่เงน้ดกาไวนะฮะเือกเอาตะปูตอกกเอานะขาจะว่สิปเอตีมานำเด้อกตีกัตะปูสุภามัด เรือนหละเอาไว้นะเพราะว่าเปิดอย่างนี้เนาะเอาดึงชุดเลยถือว่าเคาะโลดนะนะความหมายส่งไปถึงทางแต่เนาะเป็นคนแถวทางออกถึงทางเนี่ยงานออกก็ได้งานออกก็นตอวไหมตัวเป็นปุ่มเอาไว้ทั้งสวนสบายดีเด้อบราเซนเด้ไปนอนสบายดีพไปนอนสบายดีเด้พุ่มแน่ดีเนาะโอ้กิฟต์เอวดิ กินฮอดกินถึงไม่ได้ไ่ได้ไปน้ากันเมื่อเดียวนะกินฮอกกินถึงเนยเลัดแกโกะเห็ดเบียกในเงือนในช้อนน่และหนึ่วไปลำน้าก็ว่ารำเลวเลยเดียวแล้วเดี๋ยวตะลกหยาหยารลอยหลายปรเเลยบ้านเป็นซี่วงล้านบ่อ้านบนนี่กับพาภรรยาไปหักห้องมอวานี่โอ้่กันกิเปิดทั้งนี้เ็กตาเอาปนทั้งนั้นเาไปตอไว้ทังนั้นกเปิดทังนี้ทังนี้มันจะ มันมกาเพ่มอ่าอ่าประกันไปต่กัได้กินอีกอ่ะเาจุบมเลยวะพิสูจน์พิสูจน์นดนึอ่นจาทัง้อืน้องไอ้เนาะป้าตัวต๊ะกี่บ่างนเดือนิเฮือนวโบ๊ปโไม่บ่ไม่ไม่เส้นไม่เส้นบ่ เขาไม่แบบนี้เลยไม่อยู่ปะไม่เธอจะชื่อมากกิ่นีได้อ่ะเป็นองน้องไม่อ่ะนี่เด็กเป็นองไปสีเก่าเลย เฮ็ดประตูประตูให้ว่าซิงก้อนพี่น้องเนาะเพราะว่าบอกเล่ากับเล่าบเ่เฮ็ดพี่น้องเนาะลายมือเลยเล่าว่าเฮ็ดพี่น้องเลยนี่จะขังไก่ไว้คือเกาเนาะเมื่อนี้ก็คือว่าไก่ก็เป็นอิสระแล้วเนาะบา่าเสียเราว่าขมูว่าเจ้าที่ขังนในจีจังไรเหรอทรมานบ่หรอวะเล่าก็ปล่อยไก่เลยพี่น้องเลยโออ้้พี่นง Mình nền thế nó Mà thêm, chắc ăn mà xe ăn Ở chắc ăn Nào mà xin Kéo xong ăn ฮะตัวเกาวหนี่น uh ี um, ่เกากระไดไมสิมาสองอันโอเคอ่ะจ้ะมาตัวเกาปลูกอ่าเราก่อนปูกวัลนไม้นะปลูกวัลลโอ้คับคร เราเราบะเซนมาเยอะเราถ่ายบะเซียนความเฮิดได้นเลเออแต่ว่าเฮ็ดนันเดือดถ้าหักไ้เฮ็ดคือเกาจะบออแจ้าของเนอะเนาะบางเทือเราอ่จิบางเทือเราอาะจิเฮ็ดยันบ่ถึกใจก็มีงที่มย่าก็าิดใจอคนเฮาเนี่ยทำมาบกล้าตัดตินใจองกนี่โบเก่งไงเนาะโอ้เนาะมมีความเบ็ เดินยังว่าพี่น้องเหรเนาะแ่บเกิดความกล้าเลยเนาะบวกกล้าตัดสินใจดิเนี่เลยเนี่ยต่อพอได้พอจะเนี่ยต่อพอได้ไหมขับเขาเรียกตีนี่แต่เนียว่า ใครขันออกออกวะใครขันออกอ้ยพวกแต่ละมือมีโดนอ๋ออยู่เนาะดมันมีแหงขันอะไรบ้าโอ้แต่ว่าคือชุมนกคนท้าถึงคางนี่ห่ผมเยล้มมือกันแท้ถาม่ามจะปากเลยนะคนาไปมาแต่ไทยเลยี่ตวดจับจับไปจับไปทางคูก็ไดโอ้ยยังทพรมานว่าแต่มือเดียวคือเดียวนั่งงสอขนนี่แหละว่าสองขึ้น กอจะเยื่อห้องน้ำก็ยูมองจะดู้ไรห้องน้ำก็ไรนังไว้อไรบังนตะกัวไว้สอไรก็จะอ่าต่ะนนกเ่สิขอมือองุลยอนเพอนง่ากุ๊กเด็เนาะจะว่าอะไรกันวันนี้หว่าไอ้คนจับจับือที่ไรกันว่ามีความผิดแเนาะเออแะมแล้ว

หลักรอบขงเมืองตะกี้มันกะมันกะมันคือชุมชนนี่ไตะกี้มันก็อินนเงไหแต่ว่าปัจจันนี่โอ้ยมาได้นัดนแล้วโอ้ยชวาคันเาอยากหมย่านมหาดรวดขนจับมากมนกิงไมนกิดทงมามาให่เพิ่นเนเพ้าว่ดคือเาดดย่านนี่เ้เพิ่นบ่เหนอย่งเาเพิ่มก็บ่ไ้เหนอย่างเาเนากเจ้าดย่านนี่มาแบบไหก็ไดให้ดู

อาเซียบ่นๆนอาเป็นไงบ่นอะไรในเราปที่น้องกัน,น,นจากคนบอ้ัวเ,าเาขานงคนคับต๊ะนกว่ารถ <c ười> คนีคนยกว่ารถว่าคนนั้นหรืไรคนนอื่นในพ่กัหมายเพื่นไหนขับรถเห <c ười> ี้ยววามาพลาดเนี่ยคือกลองย่อรถจุดรถเนาะจุไกันบว่า <c ười> ชัดามาเทีเนาะ

ก็เดืางน่ดูะเขากบว่าะลขาว่าอะไร่ี่เปิดแนะ้งก็ทำแนนดูครับเนาะดูทุกซรนังดูนีไพอเยใช่ว่าแ่เลยจ้ะเอเฉยๆตรงนีำตามิำแน่น่คือว่าถ้าจะออกเองกิะบดเด้อ ไออกตรก็ได้ออกเพียวนึงไปออกที่โดดไปจําตรงนอกแม่มันแน่นแล้วกาดึง่อย้ ไกลแล้วไปได้เลยนี like, ่กินอยู่แถวบเบิน so ี่องหัวเบิ Actually, Sisters, like ้งมองไหนนหัเจ้ากะานีไปเอาเนีไปวางไว้ได้มดิ้นนี่มองมองล่องน้ำนี่เอาไม่ไม่เอาไม่ยังได้แนวเลยเอาแป้นก็ได้นี่ไม่แป้นไม่เิ้นมาอัดไว้นี่เดี๋ยวเราสิทาเจ้าเห็ดขึ้นกได้หมนเดอเจ้าเห็ดตัวได้ติ okay nôi tháo qua xe mình bán rẽ đấy bán rẽ là bán rẽ luôn đấy anh khặt vậy đây ừ. Ừ. ปแต่ันี้พอแล้วไปหอกรไปียไปง่าแล้วไปหาทั้งไอ้ส่วนไปแล้วนเนาะมือจะมีถั่ด้อพอเอใหม่ด้อไปนอนเลเนาะเดี๋ยวห้องน้ำนี่เรียกอแลห้องน้ำนี่โอ้ยใส่ใส่คู่ดึงเนาะใส่งวงจับเนาะ ก็บกับพี่น้องเลยเนาะเฮ้ยางในหันี่นี่แล้วมันมนมันบานแนวเกาะสมันจุกงูทขามา่อเกาสนมันเปนตกนี่เออมันเกาะกับม้ยเขาเกิดความยากเขาเองและเขาใมันหนี บนัคเดี๋ยวเราไปอยากพลอยนี่ได้เนาะเนี่ยแต่เมื่อแต่ม่าเขากับนี่เด้มันกับเป็นอิสลามกับหากินไปมันกับจีุ่งใจมันกับจีพี่คืนาะฮโอ้หากินมาทำรมชาติน้อเอานาเล็แตงแต่งว่าวันนี้วะกีนาเลแตะกี้เออตะกี้นาเลยวะ นาเรื่ยงน่าเลีวันนี้นาเดงเลยเบ็ดบอไงคนห้ากับ็เบิดควบบุกอังไงนะเนาะบ็ดึกเออถึกเล็กเปดบอบั้เบ็ดโอ้ปิดอิสระแล้วนะโอ้เดี๋ยวกงกายหาเศเ็ดสายสะก้อนเนาะมันเข้าได้มโอ้ยรอดตายแล้ว โอ้ค่าๆบานนี้พ hey, ี Next ่้องเรียบร้อยแล้วบาดนี้เนาะวันนี้ก็ให้บอสิงยุ่มหน้ามาใส่บอสิงเลยกางมาตั้งน่ยุ่มน้ำก๊อกมาใส่บานนี้เ่ถะรทางใหม่าอสิยุ่มให้มันไม่ใส่หรอวะบอสิงเออกันวานั่งขาหางลิ้นนะมาตรงเข้ากันได้เดอยงลิ้ตัวเ่เดีว่าจะจ่าคอยุ่มให้อีกบ่เล้วแล้ว อย่าไปเครียดใอยได้จร ok, e ิงเลยก็มาโยกโยกเจ้าซีเลเจ้าเครื่องเครียดก็มันเนี่ยเนมใกไก่ตลอดอยู่เฮ้ยเลยเหรอไก่ครั้งสามียังไปเบิรแล้วเอบุญจะกับไก่นี่ยมันมงกัแล้วเออติดจอยวะเนาะยังตด มันนอนบริจากกินข้าวแล้วค่ะมันมัอกินเรื่อยเบ็ดคือคนเท่านี่แล้วกินข้าวมันบริได้ออกกับร่งกายมันบริได้ยังกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่มงเก้ายืนมงเก้ามันเนี่ยมันชิบอยู่ด้วยไปหาแล้วเด้อสิงหาไม่มาสอดเห็นแต่มันคอดเห็นมันมันยืนมันนอนในกังกังคืนกลางพื้นน่ะในมอญมันถือกิ่ดินบันไดได้เอามือไว้ดีพื่อนใจใครเมืองคนเอาไม่สอดสอดเท่านี่ให้มันยืนนี่ แมนแมนเฮ็ดจะบอกจะเป็นอัดเอาไว้ฮะมันนอนมันมันจื้อคอกละแตะแต่มันเข่าเองมันเนาะมันดูจักเพราะเพราะได้หู้ครับแมนขับมาแล้วมันเข่าเองมั่นนอนมีเลยนอนทว่ามันเคยนอนตรงไหนมันเคยอยู่ตรงนั้นได้ไกงแมนมันหมู่บอลได้บนมันขี่เก่ามันมันขับนอนโดนหลับได้เบ็ดคือคนเฮ้ากิบมาลุนคนแข้งรุ่นทั้งอะไรกับมักนอนท่านั้นวะนอนสบายพอสันติเออเรียกอะไรว่าพลังเนาะพ่อ โอ้อุดอุอดี้ร้อยแล้วว่ะเนี่นยเนาะปลาตัวมีแตนบางระเบิดเดมืเนัน <c ười> ก,ลกลลดดแล้วขักแล้วอือ <c ười> ตะกี้ไปกรุงเทพนะไปเวียดมันม่มีรถจอดจางทางันดีไปไกลพอดเขา่ารถเคยรถไปปะาได้พวกคนโดยสารหะหลักกลางคืนเ,อเ,ออเอขาอะไรจัก่ะทีมระเบิดกลกางซื้อพิมพ์บังหนาแล้วทีมเราเล้วเระเบิด์ตเนี่ยฉันอยู่ในโง่ในเง,งาแล้วก็แล้วหาอยู่กินนะนะครับ เด้นี่ยหลังจนกลมมอนนะหลังคอมแบบขมันมาบอยนี่มอนั่นสิตายก่อนมอนี่มอตัวผู้โอ้ตัวนั้นแหละไกสภาพมันเริ่มนั่นแหละเด้ห่างเริ่มมันนั่นเลยหนึ่งเริ่มมันมันมันชุ่มอ่ะนี่มันบ่ได้มีหมองอ้อยเนาะหนึงเออบ่มีหมองอ้อยสองเลยแต่มันบ่ถึกเละแห่มันบ่ถึกเลดแน่เนี่ยบดถึงเลดอย่างไรมันก็สิอุ่นไปดล้วน้องเนาะปะาส่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ของหน้าบ่ิสิงกับซิสสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวแต่ต่อเติมเนาะเอาเ <c oughs> ข่าสังกะสีเนาะเข่าฟานะ้าเนาะพี่น้องเนาะทางหลังกะยังบ่ลายเนาะพี่น้องเนาะคาดว่ายสองสามมือมุออ้งเท้ามื้อนี้แล้วเลยก็ได้มุ้งเทอาก็ได้พี่น้องเลยเราทางบอสร้างเรากะมาดำเนินการอยู่พี่น้องเองเนานะอาสาลำลาลำลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณรอครัทางอ่าพวกพี่น้องเอฟซีหลายๆเนาะที่คอมเมนเดี๋ยวให้คำแนะนำเขา้ามาทางสองทางบอสสตีเนาะ បាទចាំតិចនេះក៏ដំណើរទៅก่อนเนาะសំភាយດີเด้อពីងងเด้อเนาะសំភាយດີ